เออเออสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะยินดีสุดต้อนรับฉากใหม่ค่ะเด็กจิ๋วค่ะ เออแต่ว่าแต่เคมูลทำไมต้องกอดเด็กจิ๋วนั่งขนาดนี้ด้วยอะคะ
เพราะฉากเรามันเล็กมากเลยเราต้องเบียดกันอยู่ค่ะ เพราะถ้ากระจายตัวออกเนี่ย กว้างเนี่ยป๊าป๊าต้องขยายใช่ไหมคะ จะเห็นเสาค่ะลูกเราก็เลยต้องเบียดกันอย่างนี้อ่ะซูมเข้ามาค่ะซูมเข้ามาเอาเฉพาะหน้านะคะ
โอเคแต่วันนี้
เหมือนอยู่ในสวนแล้วยังคะ
แต่วันนี้
ยังค่ะ
อะไรคะ
มีพัสดุมาส่งอีกแล้วค่ะ
ใช่มีพัสดุมาส่งแล้ว
แกะเลยค่ะ
น้องพิมพ์รู้ไหมคะว่าคืออะไร
ไม่รู้เลยค่ะ
อ่าเรามาดูกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากรรไกรมา เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะแกะก่อนค่ะอ่าเอาเข้ามีก่อนได้ไหมคะโอ้อะไรอะคะอุ้ยโอ้โหกล่องซ้อนกล่องค่ะ
โอ้ อะไร
ในกล่อง
ไมโครเว ฟ
ไม่กล่องในกล่องก็ยังมีกล่องอีกยกไหวไหมคะอุ้ย
ตู้เย็น พิมช่วยจับนะคะแค่มุมยกเลยค่ะ
อ่ะน้องพิมพ์จับคุณแม่ยกนะเพราะว่ามันหนักหนักมากปะปะว้าแต่ละ <laughs> เดี๋ยวนะคะเอาขาหนีบไว้ก่อนค่ะอาจจะไม่สุภาพนิดนึงอุ้ยหนักอะค่ะหนึ่งสองสามเอาน้ำพิมพ์ไม่จับไว้ค่ะลูกช่วยด้วยจับจับก็ไม่ขึ้นอู้มาแล้วค่ะอะไรอะเอาเอากล่องไปเลยค่ะอู้หนักมากค่ะหนักมากค่ะ
ที่โกนหนวด
หาที่โกนหนวดมันมันอันใหญ่
อ้าวไม่ใช่อ้าวของปลอม
อะไรคะอะไรคะ
เห็นรูปแล้ว
อะไรอะคะแม่ยังไม่รู้เลยมันคืออะไรอะลูก
นี่ไง มันคือไอ้ที่หยิบอยากรู้มันจะวิ่งไปตามอันนี้
ไหนแม่อ่านสิ Smart Elect อ๋อเขาเรียกว่า Balance Wheel ใช่ไหม
เออมาล้างฟิว
อ๋อ อ๋อที่วันนั้นน้องพิมพ์ไปเห็นที่ห้างที่พี่เขาเล่นแล้วไปไปอยากไปลองใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เนี่ย
ไม่รู้ค่ะ เดี๋ยวต้อง
อ่าแม่รู้แม่รู้คนที่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีปัญหาค่ะ
อะไรคะ
แคมูลมาเบียดเด็กจิ๋วหน่อยค่ะตกเฟรมค่ะ
เอาแล้วค่ะ <laughs> นี่เดี๋ยวต้องขอบคุณคนที่ส่งมาให้เราก่อน
ขอบคุณมากค่ะ
ใครอะใครเดี๋ยวสิ
ป๊าป๊าซื้อมาให้
ขอบคุณมาก
ใจเย็น
ค่ะป๊าป๊าซื้อมาให้
ค่ะ
ๆผิดค่ะผิด
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ร้าน ITGift ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะร้านไอทีกิฟต์ค่ะ
ร้าน ITGift ส่งมาให้น้องพิมพ์นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะถูกใจสุดๆอะเขาก็ดูดิไม่ฟังอะไรเลยอะค่ะโดนตีหัวแม่
อี
โอ้ไม่ไหวค่ะมันหนัก
นี่ค่ะแกะออกมาได้เลยค่ะ
นี่ จะเห็นว่ามันอันใหญ่หน่อยเพราะว่าเป็นของผู้ใหญ่อันนี้รับน้ำหนักได้ร้อยโลมันจะมีของเด็กด้วยของเด็กรู้สึกจะถูกกว่าแต่ว่ามันรับน้ำหนักได้ยี่สิบห้าโลคือเขาคงรู้ว่าพิมพ์อ้วนใช่ไหมเลยเอาของผู้ใหญ่มาพิมพ์นี่ยี่สิบสามกว่าแล้วเกือบเกินยี่สิบห้าแล้วใช่ไหมไม่นานก็เกินละเดี๋ยวสิเราต้องเปิดก่อนต้องเปิดก่อนคุณแม่ไปศึกษาวิธีการใช้มาแล้วเดี๋ยว
อ้าว ใจร้อนเกินไปนี่คือไม่ได้ใจร้อนนะคะตื่นเต้นอยากรู้
คือมันใช้ใช้ชาร์จแบตค่ะป๊าป๊าเนี่ยเขามีที่ชาร์จแบตมาให้ด้วยเห็นไหมเนี่ยที่ชาร์จแบตแล้วก็ดูแม่นี่รูนี้ชาร์จแล้วเปิดปุ่มตรงนี้ซึ่งคุณแม่ไม่แน่ใจว่าอันนี้มันชาร์จมาหรือยังอะค่ะลูกเดี๋ยวต้องลองเปิดดูก่อนนะ
ลองดูเลยค่ะ
เฮ้ย ตูดูดุด มีไฟไหมคะตูดูดุดไปยังอ่ะ
เอ๊ะตุดๆแล้ว
นี่นี่ มีรูปว่าแบบเต็มเขียวแปลว่าใช้ได้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เด็กจิ๋วยืนเลยค่ะไม่ศึกษาคู่มือคู่มืออะไรคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่ขอบอกอะไรก่อนที่คุณแม่ไปศึกษามาเวลาเล่นเนี่ยต้องมีอุปกรณ์กันล้มเพราะว่าเรายังเล่นไม่ค่อยเป็นหมวกกันน็อก หมวกกันน็อกมีไหมคะหมวกกันน็อกค่ะ
มีค่ะ
นี่ค่ะ
อ่า จริงๆต้องใส่ควรใส่รองเท้าผ้าใบด้วยแต่เราอยู่ในที่แคบๆลองหัดเล่นขำๆก่อน ยังไม่ต้องใส่รองเท้าก็ได้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปเล่นที่กว้างๆให้ดูอีกทีนึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใจร้อนเกินใส่ผิดเลยเออ
เขาบอกว่าเล่นง่ายมากไม่กี่แบบแป๊บเดียวก็จะแบบไม่กี่นาทีก็จะสามารถเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กจิ๋วเดินเข้าฉากหน่อยค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวก้มลงขาฉากแล้วมันแคบเราต้อง อยู่ในฉากกันนิดนึงนะคะลูก อ่าพร้อมยังคะ
พร้อมนะคะ
อ่ะเดี๋ยวหยุดกันค่ะคุณแม่สอนวิธีการใช้ก่อนนะคะปะคะเราต้องอยู่ในพื้นเรียบๆอันนี้มันเป็นเบาะเราออกได้ไหมอ่ะ
อ๋อออกจากสวนก่อนดีกว่าค่ะ
อ่ะออกจากสวนมาก่อนอ่ะออกจากสวนก่อน
โอ้ยเราออกมาจากสวนแล้วนะคะแล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้านเด็กจิ๋วค่ะ
พักทำไมคะ
ร้อน
นี่จะเล่นยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
นี่เดี๋ยวขั้นแรกนะคะต้องเอาเท้านี่นี่ดูมาจากคลิปเลยนะเอาเท้าหนึ่งวางไว้ แล้วก็ มันจะดังตีดิดแล้วมันก็มีไฟติดแล้วเราก็เอาเท้าอีกข้างขึ้นมาแล้วพยายามทรงตัวไว้นะลูก แล้วถ้าเกิดหนูจะไปข้างหน้าหนูไปเล่นเซกเวย์ที่ที่สิงคโปร์มาแล้วจำได้ไหมไปข้างหน้าก็โน้มตัวไปนิดนึงถ้าเราจะเลี้ยวซ้ายทำไงคะ
เลี้ยวซ้ายก็ดึงเชือกมาทางซ้ายค่ะ แมวรอเล่นมันเป็นน้าแล้วค่ะ
ทำท่าดึงเชือกไปทางซ้ายแต่ว่าทำท่าขวางงไหมเนี่ยถ้าเลี้ยวซ้ายเราก็เอี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเอี้ยวขวาเราไปข้างหน้าก็โน้มตัวไปข้างหน้าจะหยุดก็อย่างนี้โอ้โน้มมาข้างหลังแต่เขาบอกว่าสำคัญมากขั้นแรกเวลาเหยียบขึ้นเนี่ย มันต้องให้มั่นคงแล้วก็มีคนจับก่อนเพราะว่ามันจะอันตรายนะคะอ่ะติดดิดแล้วค่ะ อ่า เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวค่ะพิมพ์ พิมพ์พิมพ์แบบยืน balance ให้ได้ balance ให้ได้แล้วแล้วแล้วโน้มมาข้างหน้าทำตัวตรงไม่ใช่ก้มอย่างนี้โน้มโน้ม ว้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดลงมาก่อน